สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ1 nuenglc เร็วๆนี้มีใครจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนเนี่ยไปเข้าค่ายกิจกรรมอะไรหรือเปล่าครับถ้ามีใครจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนเนี่ยอยากจะให้ลองฟังเรื่องราวเรื่องนี้ดูครับหรือในอดีตเนี่ยใครเคยไปเข้าค่ายกิจกรรมกับโรงเรียนก็อยากจะให้ฟังเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ย เป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับที่เธอเนี่ยมีโอกาสเดินทางไปเข้าร่วมกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่โรงเรียนเนี่ยได้ส่งเธอและเพื่อนๆไปเป็นตัวแทนครับปรากฏว่าเรื่องราวสยองขวัญเนี่ย มันได้เกิดขึ้นสิ่งที่เธอไม่คิดว่าจะได้เห็นสิ่งที่เธอไม่คิดว่าจะได้เจอ เธอก็ได้เห็นมากับตาเลยแหละครับว่าที่ตรงนั้น มันมีเรื่องราวความสยองขวัญอะไรเกิดขึ้น ใน EP นี้เนี่ยผมขออนุญาตที่จะไม่บอกกันแล้วกันนะครับว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดใดแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวลองฟังดูผมจะใบ้ให้ฟังละกันว่าสถานที่ที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้เนี่ย มันเป็นสถานที่ที่อยู่ในจังหวัดใดกันแน่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกทุกคนก่อนเลยว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวในวันนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขอใช้นามสมมติว่าคุณมดนะครับคุณมดเองเนี่ยเดิมทีครับเธอเป็นคนเกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ปัจจุบันเนี่ยมาเรียนอยู่ชั้นปี 1ที่ต่างจังหวัด เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เธอเนี่ยอยู่ชั้นม.5 ตอนนั้นครับคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยได้มีการเข้าร่วมอบรมกิจกรรมเกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอการตัดต่อการเขียนสตอรี่บอร์ดอะไรต่างๆโดยจะได้ส่งตัวแทนของแต่ละโรงเรียนนี่นะครับเข้าไปร่วมอบรมทั้งหมด5คน สมาชิกที่ไปในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีบิ๊กครับบิ๊กเนี่ยเป็นน้องคนเล็กสุดเลยในกลุ่มแล้วก็มีแดนมีเจนมีปลื้มแล้วก็มีคุณมดนี่แหละครับ ทั้ง5คนนี้ คือตัวแทนของโรงเรียนครับที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กัน สถานที่ที่พวกเขาจะไปเข้าอบรมกันเนี่ย มันก็เป็นรีสอร์ทหนึ่งครับผมขออนุญาตที่จะไม่บอกกันแล้วกันว่าที่นี่เนี่ยมันคือที่ไหนกันแต่มันตั้งอยู่ในจังหวัดจังหวัดนี้นี่แหละครับที่มีอักษรย่อ3พยางค์ห่างจากกรุงเทพประมาณ510กิโลเมตร สถานที่ตรงนี้เนี่ยถูกใช้ในการจัดกิจกรรมครับนั่นก็คือวันที่12 13 14 ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น3วัน2คืน นักเรียนทั้งหมดเนี่ยที่มาร่วมกิจกรรมกันเนี่ยก็จะพักกันอยู่ที่นี่ พอเธอได้รู้ครับว่าจะเป็นตัวแทนในการไปอบรมในครั้งนี้เนี่ยเธอก็รีบกลับบ้านมาเก็บเสื้อผ้าครับเพื่อที่เตรียมตัวออกเดินทางตอนนั้นเนี่ยก็คุยกับแม่ แม่ก็ถามครับว่าโรงเรียนเนี่ยจะไปอบรมที่ไหนกันลูก เธอก็ได้บอกกับแม่ครับว่าอ๋อหนูจะไปอบรมกันที่ตืดๆๆนี้ค่ะแม่ แม่เนี่ยก็อ๋อทันที แม่ก็พูดประมาณว่าแม่เนี่ยเคยไปดูงานที่นั่นมาเหมือนกัน ที่นี่เนี่ยบรรยากาศสวยอากาศดี แต่มันแอบน่ากลัวนิดๆนะลูก แม่ได้บอกว่าเวลาไปถึงที่พักนะ ให้บอกเจ้าที่เจ้าทางให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเราด้วยจะได้ปลอดภัยจนกระทั่งถึงวันที่เดินทางนี่แหละครับ เธอเนี่ยตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปให้ทันรถของคุณครูที่มารอรับ ระยะทางห่างจากโรงเรียนไปถึงรีสอร์ทนี้ก็ไม่ไกลกันมากครับห่างออกไปประมาณ20กิโลเห็นจะได้ พอไปถึงยังที่รีสอร์ทครับไปถึงยังที่สถานที่ที่จัดงาน ก็ไปลงทะเบียนกันแล้วก็รายงานตัวอยู่ที่ห้องประชุม นั่งฟังวิทยากรให้ความรู้ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงพักเบรก ตอนนั้นเนี่ยเธอเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆกับสถานที่ตรงนี้ พอมาถึงเนี่ยมันปวดหัวมากครับก็เลยคุยกับเพื่อนๆกับน้องๆที่ไปด้วยกันว่า มีใครเป็นอะไรแปลกๆไหมเขาเนี่ยรู้สึกปวดหัวมาก ซึ่งมันก็ไม่ใช่เพียงแต่เธอคนเดียวครับ ที่ปวดหัว หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีบิ๊กที่เป็นน้องเล็กสุดนี่แหละ บิ๊กเนี่ยก็บอกว่าผมก็ปวดหัวเหมือนกันครับพี่ ปวดหัวตั้งแต่มาถึงที่นี่แล้ว รู้สึกเหมือนจะไม่สบายเลย สรุปแล้วครับ มีเธอแล้วก็บิ๊กเนี่ย มีอาการแปลกๆกันอยู่2คน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร จนกระทั่งพอพักเบรกเสร็จครับ ก็ต้องมีการเข้าไปอบรมต่อ ช่วงนี้เนี่ยวิทยากรได้สอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพ หลังจากนั้นครับก็จะมีการสอนเขียน storyboard โดยวิทยากรเนี่ยจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยแต่งเรื่องขึ้นมา1เรื่องพร้อมกับเขียน storyboard และบทที่จะต้องแสดง วันนั้นเนี่ยกว่ากิจกรรมจะเสร็จก็ปาไปประมาณ 5 โมงเย็น พอถึงเวลา 5 โมงเย็นนี่แหละครับวิทยากรเนี่ยก็ปล่อยให้นักเรียนแต่ละโรงเรียนแยกย้ายกันไปเข้าที่พักของตัวเอง โดยจะมีพี่สตาฟนี่แหละครับพาเข้าไปที่พักนั้น ระหว่างทางที่เดินไปเรื่อยๆ เธอก็มองนู่นมองนี่ไปครับในรีสอร์ท จนกระทั่งไปสะดุดตาเข้ากับบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ก็เลยถามพี่สตาฟเขาว่าบ้านหลังนั้นน่ะใครอยู่ พี่แกก็บอกว่า อ๋อ ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยนั่นน่าจะเป็นบ้านปู่ย่าหรือตายายนี่แหละ เป็นบ้านหลังเล็กๆคล้ายกับศาลพระภูมิแต่ไม่เล็กเท่ากับศาลพระภูมินะครับแต่มันก็ไม่ใหญ่พอที่คนจะเข้าไปนอนได้ พี่สตาฟเนี่ยก็บอกว่าไปไหว้ท่านก่อนก็ได้นะท่านจะได้ปกปักรักษาคุ้มครองพวกเรา เธอเองเนี่ยก็ยิ้มให้กับพี่สตาฟแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับจนไปถึงที่พัก ก็มัวแต่ดูบ้านหลังนั้นตลอดทางจนลืมเรื่องที่แม่บอกไปเลย พอได้เข้าที่พักนี่แหละครับปรากฏว่าที่พักที่เธอได้พักคืนนี้เนี่ย มันเป็นบ้านหลังใหญ่ หลังเนี่ยใหญ่มากครับ ซึ่งก็ไม่เพียงแต่เธอ5คนนะครับที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนจะพักกันในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ แต่มันก็มีอีกโรงเรียนหนึ่งครับ ที่มาพักอยู่ด้วยกัน ที่นี่เนี่ยสวยมากจุนักเรียนได้ประมาณ10กว่าคน บ้านที่พวกเธอได้พักกันเนี่ย มันเป็นบ้าน2ชั้นครับใต้ถุนเนี่ยจะมีห้องน้ำ2ห้อง แล้วก็มีห้องเก็บของ ส่วนชั้นบนเนี่ยก็มีห้องน้ำเช่นเดียวกัน ข้างในเนี่ยเป็นห้องโล่งๆแล้วก็จะมีแบ่งห้องนอนเป็น2ห้อง ห้องนอนหนึ่งเนี่ยเธอนอนประมาณ4คน แล้วก็มีห้องอีกห้องหนึ่งครับ ที่เป็นห้องว่างๆเนี่ยพวกเธอนั้นนอนกันทั้งหมด5คน ถ้าเปิดประตูเข้าห้องมาเนี่ยจะเห็นเป็นที่นอนฝั่งละ2ที่ครับเธอเนี่ยเลือกนอนฝั่งซ้ายเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ยจะเห็นเป็นหนองน้ำส่วนเพื่อนที่เหลือเนี่ยนอนติดฝั่งขวากับทางเดิน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็แปลกมากครับที่เพื่อนทั้งหมดเนี่ย4คน ไปนอนรวมกันอยู่ตรงนั้นทั้งหมดแล้วปล่อยให้เธอเนี่ยนอนอยู่คนเดียวครับฝั่งนี้ฝั่งเดียวทีแรกเนี่ยเธอก็คิดว่า สงสัยเนี่ยมันคงไม่อยากจะนอนกันฝั่งนี้มั้งก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรเธอเนี่ยรู้สึกดีใจซะอีกที่ไม่ต้องมีเพื่อนเนี่ยมานอนเบียดด้วย วันนั้นเนี่ยเธอก็นอนอยู่คนเดียวนี่แหละครับฝั่งนี้โดยที่เพื่อนเนี่ยมันไปนอนเบียดกัน หลังจากที่เธอได้เก็บข้าวเก็บของเข้าที่พักอะไรเสร็จแล้วครับช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น คณะวิทยากรเนี่ยเขาได้มีการประกาศเรียกนักเรียนทุกคนครับเพื่อให้มาประชุมกันอีกรอบหนึ่งโดยช่วงเวลา 6 โมงเย็นในครั้งนี้ จะมีการพาเดินสำรวจสถานที่ถ่ายทำหนังสั้นกัน พอมาถึงรวมตัวอะไรกันเสร็จแล้วนี่แหละครับวิทยากรเนี่ยก็พาเดินรอบๆรีสอร์ทนี้แล้วก็บอกนักเรียนทุกๆคนครับว่าจุดตรงนี้เนี่ยจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรยังไงจนกระทั่งอธิบายเสร็จครับถึงเวลาทานข้าวเย็นของเด็กๆพอดี ช่วงนั้นเนี่ยเธอกับเพื่อนเนี่ยหิวข้าวกันมากก็กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยแล้วก็ชมบรรยากาศรีสอร์ทเนี่ยไปกันอย่างเพลิดเพลิน อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีสถานที่ตรงนี้ครับแม้ว่าจะไม่ค่อยมีหลอดไฟเยอะมากคือมันจะมีแค่บางจุด และละจุดเนี่ยมันก็จะห่างกันเหมือนกับให้เราเนี่ยได้ริมรสกลิ่นไอของธรรมชาติความเป็นอยู่อะไรต่างๆบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันชวนหลอนมากๆหลังจากที่พวกเธอครับกินอาหารทานข้าวกันเสร็จ ก็พากันเดินทางกลับไปยังที่พักด้วยความที่อินกับธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศพวกเธอเองเนี่ยเลยไปยืนถ่ายรูปกันอยู่ตรงใต้เสาไฟตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับจะมีโคมไฟอยู่ถ่ายรูปเสร็จเนี่ยก็อัพลงสตอรี่หน่อย ในขณะที่กำลังถ่ายนั้น เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆรู้สึกว่าเวลาที่เดินไปไหนมาไหน มักจะมีคนเนี่ยมองพวกเธอเดินตามอยู่ตลอดเวลาเธอมักจะหันซ้ายหันขวา มองไปตามที่เธอเนี่ยรู้สึกว่ามีคนมองมา แต่ก็ไม่ได้เจออะไร ระหว่างทางเธอเนี่ยกลัวมากเลยตัดสินใจก้มหน้ามองไปที่พื้น คิดในใจว่านี่เหมือนกับอยู่ในหนังผีเลยว่ะในระหว่างที่เดินกันไปอยู่นี้ เดินกันไปทั้งหมด5คนเนี่ยแต่เงาที่เธอเห็นนั้น เธอเห็นมีเงา6คน มันมีเงาปริศนาเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเธอตกใจมากครับเธอพยายามนับแล้วนับอีกแล้วก็ขยี้ตาตัวเองอีกครั้งหนึ่งพอลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่าอีกเงาเงาหนึ่งที่เธอนับได้เป็นเงาที่6เนี่ย มันหายไป เธอก็เลยบอกเพื่อนๆเขาว่ารีบเดินกันดีกว่าว่าน่าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่วะ ทุกคนตอนนั้น5คนเนี่ยพากันรีบจ้ำเดินเข้าไปถึงในตัวที่พัก พอไปถึงเนี่ยก็อาบน้ำอาบท่ากันครับอาบเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็มาเริ่มถ่ายทำฉากกลางคืนก่อนเลย ตอนนั้นเนี่ยพวกเธอเนี่ยคิดบทคร่าวๆมาจากโรงเรียนกันแล้ว พอมาถึงที่อบรมเนี่ยก็แค่เขียน storyboard แล้วก็ส่ง ด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้ที่เธอมาพักกันเนี่ยแหละครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก storyboard ที่เธอเขียนกันมามากนักเพราะเนื่องจากว่าทำการบ้านมาแล้วว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ฉากแรกที่ถ่ายกันนี่แหละครับก็ถ่ายกันอยู่ที่บ้านหลังนี้เลย พอหลังจากที่ถ่ายทำฉากกลางคืนเสร็จ พี่ staff เนี่ยก็เดินเข้ามาคุยกับพวกเราแล้วก็พูดกับพวกเธอประมาณว่า อย่านอนดึกกันนะน้องๆ 4-5 ทุ่มเนี่ยก็นอนได้แล้วถ้าเห็นได้ยินเสียงอะไร ห้ามทักนะ พี่บอกแค่นี้แหละ ตอนนั้นที่พี่แกเดินมาบอกเนี่ย เวลาประมาณ 3 ทุ่มเห็นจะได้ พวกเธอเนี่ยก็ช่วยกันทำฉากอื่นๆต่อครับว่า storyboard อื่นๆให้เสร็จให้เร็ว ในขณะที่กำลังช่วยกันทำอยู่นี้นี่แหละด้วยความที่ว่าบ้านที่พวกเธออาศัยกันอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านยกสูงและมันก็สามารถมองจากข้างบนนี่แหละครับมันจะมีช่องเนี่ยให้สามารถมองเห็นด้านล่างได้ พวกเธอเนี่ยก็ทำไปแล้วก็ไปสังเกตไอ้ตรงร่องไม้ที่อยู่บนบ้านนี่แหละครับมันจะเป็นร่องเหมือนกับฝาไม้บ้านแบบบ้านโบราณนะครับที่มันจะเป็นไม้ฝาแผ่นเนี่ยวางเรียงต่อๆกันแล้วมันก็จะมีร่องตรงกลางเหมือนกับบ้านต่างจังหวัดนะครับนึกภาพออกไหม ร่องนี้แหละครับพวกเธอเนี่ยทำกันไปแล้วก็คิดกันไปครับว่า ไอ้สีที่พวกเราวาด storyboard กันอยู่นี้เนี่ย ถ้าเกิดมันกลิ้งตกลงไป5คนนี้เนี่ย ใครจะเป็นคนลงไปเก็บ ถ้าบังเอิญมันกลิ้งตกไปจริงๆ เธอเนี่ยก็มองลงไปดูตรงใต้ถุนบ้านนั่นแหละครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันกลางค่ำกลางคืนแล้วถ้าจะลงไปเก็บคนเดียวเนี่ย ก็น่ากลัวจริงๆระหว่างที่กำลังคิดกันอยู่นี้แหละครับ เจนเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ย เธอก็หันไปมองเจนครับ แล้วเจนก็บอกว่า มึง สีกลิ้งตกลงไป แล้วสีที่กลิ้งตกลงไปนี้เนี่ยดันเป็นสีดำด้วยแหละครับ สีนั้นเนี่ยมันจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้ในการวาด storyboard แล้วก็คุยกันครับตอนนี้5คน ใครจะลงไปเก็บ บิ๊กเนี่ยมันนั่งหน้าซีดไม่พูดไม่จา แดนเนี่ยมันหลับอยู่ในห้องครับ เธอเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกใช้สีอื่นก็ได้ แล้วก็ช่วยกันทำไปครับเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆได้ประมาณ 70% ยังไม่เสร็จดีมาก ในตอนที่เธอกับเพื่อนๆที่ช่วยทำอยู่นี้ก็เริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีสายตาเนี่ยมาจ้องพวกเธอดูตลอดเวลาเลยเหมือนมีใครเนี่ยแอบมองพวกเธอจากช่องเล็กๆบางครั้งเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเนี่ยจะมาแตะที่ตัวเพื่อนของเธอแล้วก็ตัวเธอ ตอนนั้นเนี่ยทำไปก็ระแวงไปครับ ตัดสินใจมองไปที่ใต้ถุนบ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าไอ้สีดำที่มันตกลงไปเนี่ยจะพอลงไปเก็บได้ไหมคือถ้ามันอยู่ในระยะสายตาเนี่ยชวนเพื่อนทั้ง 3-4 คนเนี่ยลงไปก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมองลงไป ปรากฏว่าเธอเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรครับในระหว่างที่กำลังเพ่งมองอยู่นี้ก็พยายามถามเพื่อนตลอดครับว่าสีดำที่ตกลงไปเนี่ยมันตกไปตรงไหนวะเธอก็มองก้มมองแล้วมองอีกแต่ก็หาไม่เจอด้วยความที่ว่าก้มนานไปหน่อยครับสักพักหนึ่งเนี่ยเลือดกำเดาเธอนั้นไหลเลือดกำเดาเนี่ยไหลออกจากจมูกครับไหลหยดลงไปตรงร่องนั้นแล้วมันก็หล่นลงไปตรงใต้ถุนบ้าน เธอก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ส่องกระจกดูตัวเองครับในขณะที่เลือดเนี่ยไหลหยดลงไปในอ่างตอนนั้นเนี่ยเธอปวดหัวมาก แล้วก็คิดในใจครับว่า เราเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมเลือดกำเดามันไหลไม่หยุดเลย ผ่านไปประมาณ10นาทีครับเลือดเนี่ยก็หยุดไหลเพื่อนเนี่ยก็เห็นว่าเธอเนี่ยไปล้างจมูกอะไรนานเหลือเกินก็เลยรีบวิ่งมาดูทุกคนตอนนั้นเนี่ยตกใจมากครับโดยเฉพาะน้องเล็กสุดนั่นก็คือบิ๊กเนี่ยมันหน้าซีดเหมือนจะเป็นลมตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็บอกว่าไปไปพักผ่อนนี้ดีกว่าไปพักผ่อนนี้ดีกว่าไปไปไป ทุกคนตอนนั้นเนี่ยก็พาตัวของเธอนี่แหละครับไปเข้าห้องนอนแล้วก็ไปพักผ่อน จนกระทั่งในคืนนี้ครับเธอเนี่ยหลับไป เข้าสู่วันที่2ของการอบรม ช่วงเช้าครับตื่นเช้ามา รีบอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวไปทานข้าวเช้ากันตามปกติ หลังจากที่แต่งตัวทานข้าวเช้าอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พากันเดินทางไปเข้าอบรมต่อ เช้าของวันนี้ครับ วิทยากรเนี่ยให้ความรู้เรื่องการถ่ายวิดีโอแล้วก็การตัดต่อ ในระหว่างที่วิทยากรเนี่ยให้ความรู้ไป เธอก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืนนี้ตลอดเวลาเลยแหละครับทั้งเรื่องสีที่ตกลงไปแล้วเธอเนี่ยหาไม่เจอรวมไปถึงเลือดกำเดาที่มันไหลทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ไม่ได้เป็นคนที่จะเลือดกำเดาไหลอะไรง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย ระหว่างที่วิทยากรบรรยายไป เธอก็คิดไปอย่างนี้แหละครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงบ่าย วิทยากรเนี่ยให้นักเรียนแต่ละคนครับแยกย้ายกันไปถ่ายหนังสั้นของกลุ่มตัวเองเพื่อที่จะได้ทำการส่งในวันพรุ่งนี้ ในขณะที่เธอแล้วก็เพื่อนๆนี่แหละครับกำลังเดินทางกลับไปที่พักกัน เธอเป็นคนเดินช้าสุดๆเพราะมัวแต่ถ่ายวิดีโอภาพวิวนู่นนี่นั่นอะไรอยู่ ในขณะที่เธอกำลังถ่ายไปอยู่นี้ จู่ๆมันก็เหมือนกับมีลมเนี่ยพัดผ่านด้านหลังเธอไป เหมือนมีคนเนี่ยวิ่งผ่านเธอ แล้วมันก็มีสิ่งเหมือนกับเสื้อผ้าขยับแบบปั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 บเธอก็เลยหันไปครับ ตอนที่หันไปเนี่ยกลับไม่เจอใครเธอก็เลยรีบเดินให้ทันเพื่อน จนเดินไปที่ข้างหน้าเจนครับเจนเนี่ยก็ถือโทรศัพท์เล่นไปอยู่ดูทางอะไรไป เธอเนี่ยเดินนำหน้าเจนแล้วก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปต่อ ในระหว่างที่เดินอยู่นี้นะครับหางตาเนี่ยเธอก็เหลือบไปดูตลอดว่าเจนเนี่ยยังอยู่ข้างๆอยู่ไหมส่วนบิ๊กกับแดนเนี่ยแล้วก็ปื้มนั้นเดินนำไปจนถึงทางขึ้นบ้านแล้วพอเดินไปถึงทางบันไดขึ้นบ้านนี่แหละครับปรากฏว่าเธอเนี่ยมองขึ้นไป เธอเห็นว่าเจน นั่งอยู่กับเพื่อนๆอยู่ เธอเนี่ยงงมากครับทั้งที่เธอเนี่ยเดินแซงเจนมาแล้วมาอยู่ข้างหน้าเจนแท้ๆแล้วระหว่างทางเนี่ยเธอยังมองอยู่ตลอดเลยว่าเจนเนี่ยยังอยู่ข้างเธอไหม ตอนนั้นเนี่ยเธอเดินมาถึงบ้านแล้วก็มองตามบิ๊กกับแดนจนกระทั่งไปเห็นว่าเจนเนี่ย นั่งอยู่บนบ้านรอทุกๆคนอยู่ตอนนั้นก็เลยหันกลับไปมองดูครับคนที่เธอคิดว่าเป็นเจนเนี่ยยังอยู่ไหมพอหันไปเท่านั้นแหละครับ ปรากฏว่าคนที่เธอคิดว่าเป็นเจนเนี่ย ไม่ใช่เจนครับ แล้วก็ไม่มีใครด้วยเธอเนี่ยเดินมาอยู่คนเดียวเธอก็เลยถามเจนครับว่าเจน เจนมาถึงบ้านแต่เมื่อไหร่ เจนก็บอกว่าเดินมาถึงตั้งนานแล้วนะ เธอก็เลยงงครับว่าจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะว่าเธอเห็นว่าเจนเนี่ยเดินอยู่ข้างๆเธอมาโดยตลอด ก็เลยถามว่าเมื่อกี้เจนได้เดินอยู่ข้างเราปะ เจนก็บอกว่าเปล่า เราเดินนำหน้ามดมาแล้ว ตอนนั้นเนี่ยพอได้ฟังเนี่ยเธอก็ช็อกเหมือนกันครับแล้วเธอก็อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วที่เราเดินมาด้วยกันเมื่อกี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่เจนแล้วเป็นใครกันเพราะเพื่อนทั้งหมดทุกคนเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยอยู่ที่บ้านตรงนั้น พอหลังจากที่คุยกับเพื่อนได้สักพักหนึ่ง ปรากฏว่าเลือดกำเดาเธอเนี่ยก็ไหลมาอีก ตอนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกแย่มากๆเหมือนกับตัวเองจะไม่ค่อยสบายด้วย หลังจากที่พักเหนื่อยอะไรเสร็จนี่แหละครับจนเลือดมันหยุดไหล ก็พากันไปถ่ายวิดีโอในตอนช่วงเย็นต่อ ถ่ายกันไปเรื่อยครับจนใกล้จะเสร็จ แล้วเหมือนกับว่ามันจะมีฉากฉากหนึ่ง ที่จะต้องถ่ายฉากกลางคืนกันอีกรอบหนึ่ง พวกเธอเนี่ยก็ไปเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปกินข้าวกันครับ หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จเนี่ยก็จะกลับมาถ่ายฉากกลางคืนกันต่อ แต่หลังจากที่กินข้าวเสร็จนี่แหละครับพวกเธอเนี่ยมายืนล้างมืออยู่ที่อ่างล้างหน้าตรงโรงอาหารนั้น อ่างล้างมือเนี่ยมันจะมีสองฝั่ง บริเวณข้างหลังอ่างเนี่ยถัดไปมันจะมีโต๊ะหินอ่อนสำหรับนั่งชมบรรยากาศ ระหว่างล้างมืออยู่กับบิ๊กอยู่ฝั่งหน้าส่วนแดนเจนปื้มเนี่ยล้างมือกันอยู่ฝั่งหลัง เธอเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรก็ช้าไปหมดครับโดยเฉพาะเรื่องความสะอาด พอหลังจากที่เธอล้างมือเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกำลังจะเดินออกซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเพื่อนคนอื่นครับล้างมือเสร็จเขาก็เดินกันไปพอเธอล้างมือเสร็จเนี่ยเธอก็เห็นครับว่าแดนเนี่ยยังคงยืนล้างมืออยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่เลยเธอค่อยๆเดินออกจากจุดนั้นแต่ก็เดินช้าๆครับเพราะว่ารอแดนเนี่ยมันเดินตามมาอีกทีนึงแดนเนี่ยล้างมือไม่เสร็จ ในระหว่างที่เดินไปเนี่ยนะครับเธอเนี่ยก็คิดในใจว่าเธอเนี่ยก็เดินช้ามากนะแต่ทำไมแดนยังล้างมือไม่เสร็จสักที เธอก็เลยเดินนำไปก่อนครับ พอไปถึงตรงที่เพื่อนเนี่ยนั่งรวมกันอยู่ ปื้มก็ถามเธอครับว่าทำไมล้างมือนานจัง เธอก็เลยบอกว่าเนี่ยรอแดนอยู่ยังไม่มาสักที พอพูดจบครับเธอก็หันไปเห็นว่าอ้าว แดนมันนั่งอยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้แล้วคือตอนนั้นเนี่ยเธอตกใจมากครับ ว่าแดนเนี่ยมาถึงตอนไหนเพราะว่าตอนที่เธอเดินออกมาจากจุดล้างมือตรงนั้นเนี่ย เธอยังเห็นว่าแดนเนี่ยยืนล้างมืออยู่เลย ปื้มก็บอกว่าแดนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเธอเนี่ยก็บอกกับเพื่อนๆครับว่าก็เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยแดนเนี่ยยืนล้างมืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรา ตอนนั้นเพื่อนทุกคนเนี่ยเงียบกันหมดเลยแหละครับเธอเองเนี่ยก็ช็อกมากเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นครับเจนเนี่ยก็บอกว่าไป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 ถ่ายกันต่อถ่ายกันต่ออย่าคิดมากคิดมาก ก็พากันแต่งหน้าแต่งตัวครับแล้วก็เริ่มถ่าย เวลาก็ปาเข้าไป 3 ทุ่มกว่าๆเธอเองกับเจเนี่ยได้รับบทเป็นนักแสดงส่วนบิ๊กเนี่ยเป็นคนถ่ายแดนกับปื้มเนี่ยช่วยกันจัดแสงแล้วก็ตัดต่อวิดีโอ ก็พากันถ่ายไปเรื่อยครับสถานที่ที่ถ่ายเนี่ยเป็นห้องโถงที่ปิดผนังไว้แค่3ฝั่งติดกับทางเดินเล็กๆตรงนั้นเนี่ยมันจะมีบันไดลงไปด้านล่างอีกทีหนึ่ง ทั้งหมดนี้ครับก็พากันถ่ายอยู่ในบ้านหลังที่พวกเธอพักนี่แหละครับถ่ายกันไปเรื่อยจนกระทั่งได้ซีนที่ต้องการแล้วและด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มันจะมีทางขึ้นทางลงอยู่2ทางครับก็คือหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน ในขณะที่กำลังถ่ายทำกันอยู่นี้แหละเธอเนี่ยก็กำลังเล่นไปตามบท แล้วก็ได้ไปสังเกตเห็นครับว่า ตรงบริเวณหน้าต่าง เธอเห็นว่ามันมีมือครับเป็นมือสองมือเนี่ยเกาะอยู่ตรงขอบหน้าต่าง ในระหว่างนั้นเนี่ยเธอกำลังเล่นบทไปแล้วก็มองกล้องไป สายตาเธอเนี่ยก็เหลือบไปเห็นตรงนั้นพอดี ว่ามือมือหนึ่งตรงที่เกาะอยู่ตรงขอบหน้าต่างนี้ ตรงหน้าต่างบานนั้น มันค่อยๆมีหัวครับค่อยๆจะเงื้อขึ้นมา แต่หัวที่เธอเห็นเนี่ยมันโผล่มาเพียงแค่ลูกตาครับ ดวงตาดวงนั้นเนี่ยมันเป็นสีขาวโพลน พอเธอเห็นตอนนั้นเนี่ยเธอตกใจมากครับจนทุกคนตอนนั้นเนี่ยถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไร เธอก็พยายามบอกกับเพื่อนครับว่าไม่มีอะไรแล้วก็พากันถ่ายต่อ เธอเนี่ยกลัวมากครับกับสิ่งที่ได้เห็นตรงนั้น มันมีคนแอบมองพวกเธออยู่จริงๆไอ้ความรู้สึกที่ว่ามีคนแอบมองเธอตั้งแต่อยู่ที่รีสอร์ทนี้ตั้งแต่ที่มาถึงเนี่ย มันทำเอาเธอกลัวไปหมดเลยแหละครับตอนนั้นเนี่ยก็ถ่ายกันจนเสร็จ แล้วเหมือนกับจะนึกขึ้นได้ครับว่าในระหว่างที่กำลังถ่ายทำกันอยู่เนี่ยแดนมันเดินออกไปจากกลุ่มแดนเนี่ยมันกลัวว่ากล้องเนี่ยจะถ่ายไปติดมัน มันเนี่ยก็เลยเดินออกไปจากกลุ่มเพื่อน มันไปแอบอยู่ตรงผนังฝั่งที่ติดกับบันได พอตอนถ่ายเสร็จนี่แหละครับเธอก็เลยจะเดินไปตามแดน พอเธอเดินไปครับเธอก็ได้เห็นว่าตรงนั้นเนี่ยมีคนกำลังนั่งยองๆหันหลังให้อยู่ในจังหวะนั้นเนี่ยเธอกำลังเดินเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆ จนกระทั่ง คนที่เธอเห็นนี่แหละครับว่านั่งยองๆอยู่ข้างหน้าเธอ มันค่อยๆหันหน้ามา พอผู้ชายคนนั้นเนี่ยหันหน้ามาครับ ใบหน้าแววตา มันไม่ใช่เพื่อนของเธอ มันไม่ใช่แดนครับ มันเป็นใครก็ไม่รู้ครับเป็นใบหน้าของชายแก่ๆแววตาเนี่ยขาวโพลน หันหน้ามาให้โดยที่กำลังนั่งยองๆหันหลังอยู่ ลักษณะที่หันมาเนี่ยเอี้ยวคอมา จนตอนนั้นเนี่ยพอเธอได้เห็นครับเธอก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งกลับมาหาเพื่อนๆทุกคนครับตอนนั้นที่กลับมาถึงเนี่ยเธอช็อกเหมือนกันเพราะว่าชายคนนั้นที่หันมาเนี่ยใบหน้าแววตา ดูน่ากลัวมากๆชายคนนั้นเนี่ยเหมือนกับคนที่เธอนั้นเห็นตอนที่เข้าฉาก คือคนคนเดียวกัน กับที่มาจับขอบหน้าต่างแล้วก็จะเงื้อขึ้นมาดูนั้นเลย ตอนนั้นเนี่ยเธอกลัวสุดขีดทำอะไรไม่ถูกพวกเพื่อนๆเนี่ยก็ต่างพากันเข้ามาดูครับว่าเธอเนี่ยเจออะไรเธอก็เล่าให้เพื่อนฟังครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเธอเดินไปตรงที่คิดว่าแดนเนี่ยมันนั่งหลบอยู่แต่เธอไปเห็นชายคนหนึ่ง หันหน้ามาพอดีเธอก็เลยถามแดนเขาว่าเมื่อกี้แดนเดินไปตรงนั้นหรือเปล่า แดนก็บอกว่าเปล่านะ แดนเดินเข้าไปในห้องที่พวกเรานอนกันไม่ได้ไปทางนั้นเลย เธอเนี่ยกลัวมากแล้วก็ช็อกเลยแหละครับกับเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น จนกระทั่งถ่ายทำกันต่อจนเสร็จนี่แหละครับ ถึงขั้นตอนที่จะต้องตัดต่อวิดีโอ ตอนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกว่าเป็นไข้ครับรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวมากๆก็เลยไม่ได้ไปช่วยเพื่อนตัดต่อวิดีโอเธอเนี่ยมานอนพักอยู่ในห้องนอน ในขณะที่เธอกำลังนอนอยู่ ปรากฏว่าเลือดกำเดาเนี่ยมันก็ไหลอีกแล้วนี่น่าจะเป็นการมาอบรมที่เธอรู้สึกว่าทรมานแล้วก็น่ากลัวที่สุดในชีวิตเลย จนกระทั่งถึงเช้าครับเป็นเช้าที่ทุกคนนั้นรอคอยกันมาก วันนี้เนี่ยจะได้ดูหนังสั้นของเพื่อนๆแต่ละโรงเรียนกัน โรงเรียนไหนเนี่ยทำได้ดีก็จะมีรางวัลด้วยโรงเรียนเธอเนี่ยได้รางวัลชมเชยครับอันดับ4ได้เงินรางวัลมาประมาณ 1,000 บาท ทั้งหมดตอนนั้นที่มาเข้าอบรมกันเนี่ยมีประมาณ 10-12 โรงเรียนเห็นจะได้ หลังจากที่มีการประกาศผลอะไรรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นการปิดอบรมครับแยกย้ายกันกลับบ้านเธอกับเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นไปเก็บของ ในขณะที่เธอกำลังเดินไปเนี่ย ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยเดินตามเธอมาโดยตลอดพอเธอได้ยินเสียง เป็นเสียงเหมือนกับมีฝีเท้าเนี่ยค่อยๆก้าวตามเธอไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเธอเนี่ยไม่กล้าที่จะหันไปมองแล้วล่ะครับเพราะไอ้ความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในที่ตรงนี้เนี่ย เธอได้เห็นแล้วว่า มันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ตอนนั้นเนี่ยรีบเก็บข้าวเก็บของอย่างไวจนกระทั่งขึ้นรถกลับบ้านนี้ รถเนี่ยได้พาเธอออกจากเขตบริเวณตรงนี้ไป เธอเริ่มรู้สึกโล่งใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกอาการปวดหัวอาการงงๆอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ค่อยๆหายไป และในระหว่างการเดินทางบนรถเนี่ยก็ได้มีการคุยกันครับถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ได้มีการเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันครับว่ามีใครเจออะไรบ้างเธอก็เปิดประเด็นก่อนเลยครับว่า จำได้ไหมที่พวกเรากินข้าวกันเสร็จอะและไปยืนถ่ายรูปตรงเสาไฟ เราเห็นว่าเงาใครก็ไม่รู้แทรกขึ้นมาจากกลุ่มพวกเราคนหนึ่ง นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องบอกพวกเราเนี่ยรีบขึ้นห้องกันในวันนั้น เพื่อนทุกคนเนี่ยก็บอกว่าเชี่ยขนลุกว่ะเธอก็เล่าให้ฟังต่อครับว่าแล้วเวลาเดินไปไหนมาไหนนะ ก็จะรู้สึกเหมือนกับมีคนเดินตามตลอดเลยมันเป็นความรู้สึกที่โคตรอึดอัดไม่ได้กลัวนะแต่ว่าไม่ชอบเลยว่ะเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาติดตามพวกเราตลอดเวลาเลย จำได้ไหมตอนที่ฉายฉากกลางคืนกันเสร็จอะที่มานั่งเขียน storyboard กันแล้วสีตกอะ มีใครมีความรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยโดนมองจากข้างล่างหรือเปล่าวะ บิ๊กเนี่ยมันก็พูดขึ้นมาครับว่า ชัดเลยพี่ ถ้าพี่คิดว่ามีคนมองจากด้านล่างอะ ตอนนั้นเนี่ยผมเห็นเป็นผู้หญิง ใส่ชุดไทยเหมือนกับเป็นชุดไทยอีสานโบราณ จ้องพวกเราขึ้นมาจากด้านล่าง ผมกลัวมากเธอเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าพี่ก็ว่าทำไมวันนั้นเราทำหน้าซีดขนาดนั้น บิ๊กเนี่ยมันก็เล่าให้ฟังต่อว่า พี่จำได้ไหม คืนสองอะ ที่เราฉายฉากกลางคืนเพิ่มกันอีก ผมเห็นเป็นตาแก่ๆหลังค่อมๆ แกค่อยๆเดินขึ้นบันไดมา แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยแกก็โผล่หน้ามาดูพวกเราหลังจากนั้นเนี่ยแกก็เดินลงบันไดกลับไป ตอนนั้นเองเธอก็บอกว่าเชี่ยกูว่าแล้วกูเห็นคนนั่งยองๆอยู่ตรงนั้นน่ะกูว่าแล้วต้องไม่ใช่พวกเราอย่างแน่นอนกูคิดว่าเป็นแดน ตอนนั้นทุกคนกลัวมากครับคุณมดเองเนี่ยก็เลยบอกว่าคนที่เองเห็นเนี่ยใช่คนที่ตาขาวๆวะ บิ๊กเนี่ยมันก็บอกว่าใช่เลยพี่คนนั้นแหละที่ผมเห็น ตาเนี่ยขาวโพลนเลยน่ากลัวมาก แล้วทุกคนในรถเนี่ยต่างพากันขนลุกพากันกลัวกันหมดเลยครับแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะไม่ได้เจอแต่เรื่องนี้ครับทั้งเธอและก็บิ๊กเนี่ย เห็นเรื่องราวแปลกๆด้วยกันทั้งคู่เธอเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสาเหตุที่เธอกับบิ๊กเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายรู้สึกว่าเป็นครั่นเนื้อครั่นตัวเนี่ยนี่มันจะเป็นแบบลางบอกเหตุอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเธอกับบิ๊กเนี่ยไม่สบายทำให้เหมือนกับว่าจิตใจกับร่างกายของเธอเนี่ยอ่อนแอ เลยได้เห็นเรื่องอะไรแบบนี้ง่ายกว่าคนอื่นๆนี่ก็เป็นประสบการณ์ครับที่คุณมดเองเนี่ยได้ไปเจอมาตอนที่ได้ไปเข้าค่ายอบรมในสถานที่แห่งนั้น คุณมดเองเนี่ยบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันน่ากลัวถ้าครั้งหน้าครับโรงเรียนเนี่ยส่งเธอมาที่นี่อีกเธอก็จะไม่มาแล้วล่ะครับเพราะว่าเธอนั้นกลัวมากกับการได้เห็นแล้วก็เจอเรื่องราวแปลกๆอะไรแบบนี้ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยผมต้องขอบอกทุกคนก่อนเลยว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเพราะบางทีแล้วครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย บางทีคุณไม่ได้เจอแต่คนอื่นเนี่ยเขาไปเจอมาซึ่งถ้าคุณไม่เจอกับตัวเองเนี่ยคุณจะไม่รู้หรอกครับว่าบรรยากาศความสยองขวัญในวันนั้นเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนยังไงแล้วนะครับถ้าใครจะไปเข้าค่ายอบรมในสถานที่ต่างๆเนี่ย ก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตเขาก่อนแหละครับเพราะบางทีแล้วเนี่ยเราเผลอทำอะไรไปแบบไปเป็นการลบหลู่โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ดีเนี่ย บางทีนะครับ จากหนักมันจะได้เป็นเบานั่นเองเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยแหละครับเกิดขึ้นที่รีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งในจังหวัดที่ผมใบ้ให้ว่าจังหวัดนี้เนี่ย3พยางค์ห่างจากกรุงเทพไป510กิโลเมตรครับก็ลองเอาไม้บรรทัดมาวัดดูก็ได้ครับว่าจากกรุงเทพไปถึงจังหวัดนี้เนี่ย510กิโลเมตรเนี่ยมันขนาดไหน ยังไงแล้วนะครับถ้าผู้ฟังทางบ้านท่านใดมีเรื่องราวความสยองขวัญอะไรอยากจะแชร์อยากจะมาถ่ายทอดให้ผมได้ฟังอีก ก็สามารถส่งมาได้ครับที่แฟนเพจ Facebook 1LC ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกๆคนอยู่ยังไงแล้วนะครับก่อนจากไปในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ ยังไงแล้วใครที่กำลังจะไปเป็นตัวแทนเข้าค่ายอะไรบางอย่างของโรงเรียน ก็ลองคิดให้ดีๆล่ะครับ ว่าถ้าไปแล้ว คุณ จะไม่โดนผีหลอกเหมือนกับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังสวัสดีครับ